ลมพัดวีวีมาอากาศเริ่มหนาวแล้วสิได้ไปหาเสื้อผ้ามาไว้แล้วโอ้ยแสบตาพี่น้อง ตาบ่ทันเซาอยู่ ยังแสบตาอยู่นี่ ซักผ้าไว้ยังบ่ทันได้ไปอันนั้นอยู่ เฮ็ดไฮไลต์จักหน่อยก่อน อันนี้ก็ขึ้นบ่โดนดอกยี่สิบนาทีข้อยก็ลงดอกอันบ้านหลังนี้ เพราะว่าข้อยขึ้นบ่โดน เอายี่สิบนาทีก็พอดอก น้าติดเคนเลากำลังขึ้นไลฟ์อยู่ไปเบิ่งน้าติดเคนอยู่นี่ มาแล้วมาแล้ว เสือน้อยมาแล้วเบิ่งเอาเสือน้อยอ้างแม่บังกันแม่ เอาเอาเสือน้อยมาสวัสดีท่านผู้ชมมัน ไปไหนมาลูกไปไหนมาหือคนเก่งมานี่ มื้อวานเพิ่นจับหนูได้ตัวใหญ่ใหญ่สวัสดีครับสวัสดีแม่บัง <laughs> แม่บังเบิ่งแมวน้อยข่อย เบิ่งพี่น้องเบิ่งแมวน้อยข่อยมื้อวานแม่เขาจับหนูได้ตัวบักใหญ่ คาบหนูนะเต็มปาก แล้วบัดทีนี้ก็เอามาให้ข่อย พอข่อยเอาถุงยางมาจับหนูแล้วข้อยก็เลยเอาไปฝังแล้วล่ะ เอาบายบายซะลูกบาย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 ให้แฟนคลับบายบายไป ไปนอนบัดนี้ไปนอนได้เวลาไปนอนแล้วไป ไปนอนนะลูกนะไปนอนนะไป <laughs> เอาเสือน้อยมาโชว์ <laughs> มื้อวานนี้เพิ่นได้หนูตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องไอ้ตัวส่ำแขนข่อยนี่ล่ะคาบจนเต็มปาก แล่นเข้ามาในห้อง ข่อยข่อยย้องว่าโอ้ยเก่งจังเก่งจังว่าซั่นข่อยก็เลยฟ้าวเอาถุงมือ ใส่อันนั่นแล้วก็เอาถุงยางมานำ เอามาจับเอา บอกให้เขาปล่อยเขาก็ปล่อยตั่วล่ะเขาก็ปล่อยปากออกเขาเอามาอ้างเราว่าเขาจับหนูได้ เก่งเก่งเก่ง ก็เลยอั่นเอาอาหารให้กิน ดีใจว่าซั้นเพิ่น เพิ่นจับหนูได้เพิ่นร้องง่าวง่าว เพิ่นดีใจหลายคันแม่นเว้าเป็นก็สิว่าอั่น <laughs> ว่าเจ้าของดีใจจับหนูได้ร้องว่าซั้นแมวข้อยแหมมื้อวานนี้ ข้อยละบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งข้อยย้านมันมันติดแดงก็เลยบ่กล้าถ่ายให้เบิ่ง คาบหนูเต็มปากก็บ่กล้าถ่ายให้เบิ่ง เพิ่นดีใจแรงหลายเพิ่นร้องว่าซั้น ร้องง่าวง่าวอยู่ ความดีใจแรง โอ้ย ยุงตัวใหญ่แท้ห่านี่ มื้อนี้เจ้านายทางพุ้นก็สิมาเดะ ข้อยสิได้ไปนั่น สวัสดีค่ะ โอ้ อาหมวยน้อย ขอบคุณหลายๆเด้อ มาเป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือนกดไลก์ให้แล้ว ขอบคุณเด้อ <laughs> ว่างไปคอมเมนต์ <laughs> มื้อนั้นป้าเดือนว่างป้าเดือนก็ไปคอมเมนต์ให้อยู่ ป้าเดือนไปคอมเมนต์ไปเบิ่งอยู่ ไป สวัสดีค่ะ คุณลุงคำหลา สวัสดีค่ะ คุณประดิษฐ์ สวัสดีค่ะ ลุงโมด มาหาให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆเด้อ น้องเมย์คนสวย <laughs> มัน คันป้าว่างป้าก็ไปจั่งซั้นล่ะ ป้าก็ไปให้ ไป อั่น กดคอมเมนต์ให้ โอ้ย ยุงกัด บ่ทันได้นุ่งเสื้อแขนยาว ยุงละดาดเอาดาดเอาพี่น้องเอ้ย หาเสื้อแขนยาวมานุ่งจักคราว ยุงดาด ยุงกัดแขน บ่ไหวยุงกัดแขน ใส่เสื้อแขนยาวจักคราวก่อนยุงกัดแขน เฮ็ดไฮไลต์กัน โอ้ย ยุงตัวใหญ่ใหญ่พู้นบินมา โอ้ย